ตามสูตรว่ะมันต้องไปจอดหน้ารถไฟก่อนใช่ปะ ถ้าจอดขนาดนั้นเลยนะ ไปแล้วกูเอาไปเคลียร์กันเองนะรถ เฮ้ยปุ๊บปั๊บปั๊บกระโดดเอ้า
ช้าเหมือนกัน
อดีต jumper ถีบ สะใจ
เอ้า
เดี๋ยวก่อนเกิดอะไรขึ้น
เอา เอาไฟลุกอีกเอาตายกูเอาตายไอ้ตั้ม
ไอ้เชี่ยเครื่องบินตกใส่หัว
ตำรวจทำภารกิจ
มาหัวแดง
เอา
โอ้โห อีฟ้าก็เล่นมัน
รุ่น เคอร์ฟิวเลยเอา เออโทษทีโทษที
ครับพี่ดา
เออ เช็ด โอ้ย
อะไรนั่นโดด
แม่งเปลี่ยนรูปทรงรถหมดเลย
โอ้พี่ไม่มีความเร็ว
โอ้ โอ้ ตาย ตีลังกาเลยจะรุ่นจะรุ่นหลบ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 เฮ้ยเราต้องอยู่อย่างนี้ไหม
ไปแอบยิงยอดหน้าเลย
เอา
Preview
สุดยอดว่ะรถคันนี้
วับวับ
ทิ้งทิ้งแม่งเลยดีกว่าบ้าง
หายแล้วเก้าพัน
เอา
ใครเก้าพันวะใครใครไอ้
ชน ไปแล้วโว้ยเฮ้ยรถเราแรงเว้ย ตายอู้ ซ่อมเลย ซ่อมซ่อม อู้ตำรวจหืม
ทำไม
หืมหืมเอา
คอพังไปแล้วอ่ะ
โอ้ยโดดดีไว้โดดดีกระทืบตาแป๊บหนึ่งไอ้ตับตื่นตับตับตื่น โอ้ยอย่าบังทางขวางทาง อ๋อนักเรียนอ่ะ นั่งทำไมมึงนั่งทำไม มึงนั่งทำไม นั่งถีบอีกทีหนึ่งนั่งทำไมเวสป้า โอ้ ใจเย็นใจเย็น
เอาเอาเอา
เฮ้ย แบบพี่พี่บาสแบบนี้หลายคนน่าจะมันพี่
เออน่าจะเอาโอ้ไม่ checkpoint ด้วย
เดี๋ยวข้ามไปไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้ว ไอคิวอยู่หน้าเหรออย่าเบียดเอ้ยใจเย็นไอเช็ดรถ โอ้ตาย ไอ้บ้าเอ้ย เอาโว้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยบ้าไอ้เหี้ยอะไรวะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ใจเย็น
เช็ดรุ่น ปลายไตเอา
ครับพี่ เอ้า
ได้ใช่ไหมได้อยู่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
โคตรไกล
เอาเอาดิเอาดิเอาดิจะสู้เหรอ มึง เออสู้เหรอสู้เหรอฮะ
เห็นพี่โต้งแล้วน่าสงสารวะ
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเบรก
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ก่อนโอ้ จะรู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเฮ้ยพี่ล้อ เบรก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 ก่อนเอา นี่เป็นไงเป็นไงตกใจดิ โอ้โอ้ เอ้ยได้เลยเฉยเฉยว่ะเสยตุยอ่ะเสยตุย
ข้าวอ่ะเอ้ยรถไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอา ทำไมรถไฟสวนบ่อยจังวะ
ทำ quest ก่อน บอกให้พี่ไปหารถมาแล้วไปที่ Los Santos Customs เอารถไปแต่งอะ
ครับ
ครับนั่นแหละ
จบแล้วอ่ะ
โอ้ยจบเหมือนกันว่ะ
อ๋อ
เรือหวานเย็นว่ะ
เออวันนั้นเอาสกูตเตอร์เข้าไปเมื่อเมื่อเย็นอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะแต่งอะไรเลยอ่ะ